เสียงลมยามเช้าพัดผ่านยอดไม้สูงในป่าดงลึกของภาคอีสาน ทำให้กิ่งไม้โยกไหวเสียงใบไม้กระทบกันเบาๆ เป็นจังหวะสม่ำเสมอที่พรานชัยคุ้นเคยมาทั้งชีวิต เขาเดินเท้าเปล่าผ่านดงไม้ไผ่แห้งที่ขึ้นแน่นจนแทบไม่มีทางลอดได้ง่าย แต่สำหรับพรานอย่างเขาแล้วมันไม่ใช่ปัญหา พรานชัยเป็นชายวัยห้าสิบกว่าๆผิวกร้านดำจากแดด ตาแหลมดุและนิ่งราวกับเสือที่เคยล่าเหยื่อมาทั่วป่าทั่วดง วันนี้เขาเดินเคียงมากับพรานสิงห์ รุ่นน้องที่อายุอ่อนกว่าราวสิบปีฝีมือดีไม่แพ้กัน ทั้งสองได้รับการว่าจ้างจากผู้ใหญ่บ้านในหมู่บ้านเล็กๆชื่อ บ้านคำปงหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ชายป่าด้านท้ายอำเภอ ซึ่งเริ่มมีเรื่องผิดปกติเกิดขึ้นบ่อยครั้ง มันไม่ใช่หมาป่าแน่ข้าวของที่มันฉีกกินหน้ามันคล้ายมือคน แต่สัตว์พวกนั้นถูกลากไปแบบหายเรียบ แล้วคนในบ้านก็เริ่มหายตามไปด้วยผู้ใหญ่บ้านพูดขณะส่งของให้สองพรานเมื่อวันก่อน สีหน้าเขาเคร่งเครียดและหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัด บางคนบอกเห็นคนเดินขาลากมือยาวผอมเหมือนไม้ไผ่ อีกคนเสริมพรานสิงหันไปสบตาพรานชัย ทั้งคู่ไม่ได้ตอบอะไรนอกจากพยักหน้า และรับปืนพร้อมกระเป๋าสัมภาระมาวางบนบ่า พวกเขาเดินลึกเข้ามาในป่าสังเกตดูลาดเลา กลางวันไม่มีอะไรน่าสงสัยนัก แต่เมื่อเดินผ่านเนินทรายเล็กๆข้างลำธารสายเก่าพรานชัยก็หยุดและชะเง้อมองไปข้างหน้า เห็นรอยเท้านี่ไหมสิงเขาพูดเสียงต่ำ ก่อนจะก้มลงชี้ไปที่รอยที่เหมือนรอยเท้ามนุษย์แต่มีนิ้วยาวกว่าปกติ และรูปลักษณ์เหมือนสัตว์บางชนิดเดินลากไปตามทาง ไม่ใช่รอยหมาไม่ใช่รอยคนพรานสิงห์ขมวดคิ้ว รอยนั้นมีเล็บยาวมากกว่าคนทั่วไปชัดเจน บางจุดเหมือนจะมีรอยลากเหมือนร่างบางอย่างถูลากไปด้วย มีเลือดแห้งด้วยพรานชัยชี้ไปที่คราบสีคล้ำบนใบไม้ข้างทาง เขาดึงแว่นส่องทางออกจากกระเป๋าแล้วย่อตัวลงส่องอย่างตั้งใจ ไม่เกินสามวันใหม่มากและกลิ่นนี่เน่าแปลกๆเหม็นคาวคล้ายเลือดผสมของเน่าพวกเขาเดินตามรอยไปเงียบๆทุกฝีก้าวเหมือนใกล้เข้าหาบางสิ่งที่ไม่ควรเจอ กลางป่าเริ่มมืดแม้ยังไม่เย็นนักต้นไม้สองฝั่งทางเบียดกันแน่นราวกับไม่อยากให้ใครผ่านเข้าไป แล้วในตอนนั้นเองขณะที่ทั้งสองหยุดพักริมโคนไม้ใหญ่ ก็มีเสียงกรอบกรอบดังมาจากด้านใน พรานสิงห์คว้าปืนยาวขึ้นทันทีส่วนพรานชัยนั่งนิ่งฟังเสียงอย่างตั้งใจ เสียงนั้นไม่ใช่เสียงสัตว์เดินแต่คล้ายเสียงของบางอย่างที่ลากขากับดินแห้ง ผสมกับเสียงหอบหายใจเบาๆที่ดังแผ่วๆลอดออกมาจากเงามืด พรานชัยค่อยๆลุกขึ้นช้าๆยกปืนลูกซองขึ้นเล็งไปทางต้นเสียง แต่เมื่อสาดไฟฉายไปก็ไม่พบสิ่งใด ทว่ากลิ่นเหม็นคาวกลับลอยมาแรงขึ้นกว่าเดิม มีบางอย่างเฝ้าเราจากในป่า พรานชัยพูดเสียงต่ำไม่หันมามองพรานสิงห์เลย คิดว่ากองกอย พรานสิงห์ถามเสียงแหบ พรานชัยไม่ตอบเขาเพียงแค่เลื่อนกระสุนเข้าไปในรังเพลิงแล้วพูดช้าๆ ถ้ามันใช่จริงคืนนี้เราจะได้รู้กัน เช้าตรู่วันถัดมาแสงแดดยามเช้าส่องลอดต้นไม้ลงมาบางเบา อากาศในป่าดิบยังคงชื้นและเย็นเฉียบ ลมหายใจของพรานทั้งสองเป็นไอจางๆ เมื่อพวกเขาลุกขึ้นตรวจสอบพื้นที่รอบแคมป์ชั่วคราวที่พักค้างคืน ดูนี่สิชัย พรานสิงห์เรียกเสียงเบา พร้อมชี้ไปยังพื้นดินใกล้ต้นไทรใหญ่ ซึ่งมีรอยเท้าหลายชุด รอยหนึ่งเป็นของกวางอีกสองสามรอยเป็นของหมูป่า แต่รอยสุดท้ายที่ทำให้ทั้งคู่ต้องหยุดนิ่งคือรอยเท้าประหลาดซึ่งลากยาวไปตามพื้น ร่องลึกของเท้าเหมือนคนแต่สั้นข้างยาวข้าง อีกข้างหนึ่งคล้ายกับเล็บมือหรือนิ้วมนุษย์ที่แหลมเกินปกติ ข้างหนึ่งสั้นข้างหนึ่งยาวเดินลากขาพรานชัยพึมพำ สีหน้าของเขาเริ่มตึงขึ้นเรื่อยๆ นี่มันรอยกองกอยจริงๆหรือเปล่าวะ พรานสิงห์ถามต่อ พรานชัยเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะหยิบดินตรงรอยเท้าขึ้นมาใกล้จมูกแล้วดมช้าๆ สีหน้าเคร่งขึ้นกว่าเดิมกลิ่นมันไม่เหมือนสัตว์ มันเหมือนซากเน่าแต่ยังร้อนอยู่ แสดงว่ามันเพิ่งผ่านมาที่นี่เมื่อคืน เมื่อเดินตามรอยไปได้ราวสองร้อยเมตรทั้งคู่ก็หยุดลง เมื่อเบื้องหน้าคือซากซึ่งเคยเป็นหมู่บ้านที่ถูกเชือดอย่างเหี้ยมโหด ตัวมันถูกฉีกจนแหว่งไปทั้งซีก หน้าท้องเปิดเห็นลำไส้และอวัยวะหล่นกระจายเกลื่อน แถมรอยกัดยังมีลักษณะเหมือนฟันแหลมละเอียดกัดเข้าเนื้อทีละน้อยอย่างใจเย็น ดูรอยตรงต้นคอพรานชัยชี้มันดูดเลือดแบบที่เขาว่า พรานสิงห์พยักหน้าอย่างไม่เต็มใจ เขาเคยได้ยินเรื่องผีกองกอยมาตั้งแต่เด็ก ผีป่าที่กินเลือด ใช้ปีกกระด้งบินกลางดึกขาลากมือยาว และมีกลิ่นเน่าคลุ้ง มีสากตำข้าวเป็นอาวุธสำหรับคนทั่วไป เรื่องพวกนี้เป็นเพียงนิทานหลอกเด็กแต่สำหรับพรานที่อยู่ป่า พวกเขาไม่กล้าลบหลู่สิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยตาเปล่า รอยลากจากซากหมูยังคงทอดยาวเข้าไปในป่าลึกด้านตะวันตก ซึ่งเป็นเขตที่ไม่มีชาวบ้านคนไหนกล้าเข้าไปเก็บของป่าหรือหาของกินมาหลายปี เพราะร่ำลือว่าเคยมีเด็กหายปริศนาสามคน โดยไม่มีใครพบศพเลยแม้แต่คนเดียว คืนนี้เราจะตั้งห้างตรงจุดที่มันกินหมู แล้วซุ่มดูว่าอะไรมันมาพรานชัยพูดขึ้นในที่สุด ทั้งสองใช้เวลาทั้งวันสร้างห้างบนต้นกระบากสูงที่อยู่ใกล้จุดซากสัตว์ ซ่อนไว้อย่างมิดชิดใช้ใบไม้บดบังกลิ่น ใช้ผงสมุนไพรจากเปลือกไม้และตะไคร้ไล่แมลง รวมถึงทากระหังที่พวกพรานโบราณเชื่อว่าสามารถพรางกลิ่นมนุษย์จากภูตป่าได้ เมื่อพระอาทิตย์ตกดินเสียงของป่าเปลี่ยนไปอีกครั้ง จากเสียงนกกลายเป็นเสียงแผ่วเบาของจักจั่นเรไร และเสียงกิ่งไม้ที่เหมือนกำลังถูกเหยียบอย่างแผ่วเบา พรานสิงห์หยิบปืนขึ้นแนบหน้าพรานชัยเตรียมไฟฉายรอ ท้องฟ้าเริ่มมืดสนิทไม่มีแม้แต่แสงจันทร์ หรือแม้กระทั่งหมอกมันเงียบเกินไป แล้วเสียงบางอย่างก็ดังขึ้นจากเบื้องล่างของต้นไม้ กรอบ กรอบ เสียงลากขาเสียงสากกระแทกพื้นเสียงหายใจดังใกล้ขึ้นเรื่อยๆ มันมาแล้วพรานชัยกระซิบ ความมืดปกคลุมทั่วป่าราวกับผืนผ้าดำขนาดมหึมาที่ถูกคลุมทับทุกสรรพสิ่ง ใต้เงาไม้ใหญ่ริมห้างสูงที่สองพรานสร้างไว้กลางวัน ตอนนี้ทั้งชัยและสิงห์นั่งเงียบร่างแนบไปกับโครงไม้ รอสิ่งที่พวกเขาคิดว่ามันมีอยู่จริงให้ปรากฏ เสียงกรอบแกรบจากใต้พื้นเริ่มดังขึ้นเป็นระยะ บางครั้งชัดเจนบางครั้งไกลห่างราวกับสิ่งนั้นเดินเป็นวงรอบพื้นที่ สะกดรอยพวกเขาจากพื้นดิน มันไม่ได้เดินมั่วมันรู้ว่าเรามองอยู่ พรานชัยกระซิบเบาๆ หายใจช้าไม่ให้ไอร้อนจากปากลอยฟุ้งจนเปิดเผยตัว พรานสิงห์ยกปืนขึ้นเล็งลงไปในความมืด ปลายนิ้วแตะไกปืนอย่างชำนาญ แต่ดวงตายังคงกวาดหาเป้าหมาย พวกเขาเตรียมไฟฉายแรงสูงไว้แต่ยังไม่เปิดทันที เพราะรู้ว่าหากใช้แสงผิดจังหวะ มันอาจจะกลายเป็นเป้าเสียเอง แล้วเสียงกึกกึกกึก ดังจากด้านหลังห้างใกล้จนแทบสัมผัสได้ พรานชัยหันสายตาช้าๆไปด้านหลังลมหายใจขาดช่วงชั่วขณะ มีบางอย่างไต่ขึ้นมาตามลำต้นมันไม่ได้ไต่เร็ว แต่มันแน่นอนในเสียงเนื้อกระแทกไม้ เสียงเหมือนเล็บหรือกิ่งแข็งกระแทกเปลือกลำต้นเป็นระยะ พรานชัยทำมือสัญญาณให้พรานสิงห์เตรียมพร้อม จากนั้นยกปืนลูกซองขึ้นแนบบ่า พลางเอื้อมมือไปแตะที่สวิตช์ไฟฉาย แล้วในเสี้ยววินาทีที่เสียงอยู่ห่างไม่เกินสามเมตร เขาก็กดเปิดไฟฉายทันที แสงสีขาวพุ่งสาดไปยังลำต้นเบื้องหลังแสดงให้เห็นมัน ร่างผอมแห้งเกรือกกรังผิวดำแดงเหมือนหนังที่ถูกเผาครึ่งหนึ่ง แขนยาวถึงเข่าเล็บยาวแหลมขาข้างหนึ่งหดสั้นจนต้องลากเดิน ปีกกระด้งผูกไว้กลางหลังเป็นโครงไม้คลุมด้วยผิวสัตว์แห้ง มันใช้มือปีนขึ้นมาใบหน้าซีดขาวคล้ายคนผสมซากศพ ตาเบิกกว้างคล้ายตายแต่ยังเคลื่อนไหวได้ ปากเต็มไปด้วยฟันเขี้ยวแหลมงุ้มและมือที่ถือ สากตำข้าว ซึ่งเปื้อนเลือดสีคล้ำแห้งเกรอะ ยิงพรานชัยตะโกนพร้อมลั่นไกเสียงปืนลูกซองคำรามสนั่นกลางป่า ลูกกระสุนทะลุร่างบางอย่างอย่างจัง มันปลิวตกจากลำต้นไปกระแทกพื้นเบื้องล่างเสียงดังตุบ แต่มันไม่ได้ตาย เสียงกรีดร้องแหลมสูงราวกับเสียงหญิงแก่ผสมกับหมาเห่า ดังสะท้อนทั่วทั้งแนวต้นไม้ฝูงนกตกใจบินพรู หนูและสัตว์เล็กแตกฮือวิ่งหนีในความมืด พรานสิงห์ก้มลงมองข้างล่างทว่าไม่พบซาก เพียงแค่รอยลากเลอะเลือนหายไปในเงาไม้ มันโดนยิงแต่ยังหนีไปได้ พรานสิงห์หายใจแรงขณะรีบใส่กระสุนเพิ่ม ไม่ใช่แค่ตัวเดียว พรานชัยพูดเบาๆขณะเงยหน้าขึ้น แล้วเสียงกิ่งไม้แตกร้าวหลายจุดจากรอบทิศทางก็ดังขึ้นพร้อมกัน เสียงลากเท้าเสียงหายใจเสียงหัวเราะเบาๆเจือด้วยความหิวโหย ราวกับป่าทั้งผืนกำลังยิ้มเย้ยมนุษย์ที่กล้าท้าทายพวกมันในรัง รุ่งเช้าแสงแดดแรกของวันสาดผ่านไอหมอกที่ลอยบางๆเหนือพงหญ้าสูง ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้แต่ภายใต้ความเงียบนั้น มีบางสิ่งฝังลึกอยู่ในสายตาของพรานทั้งสอง พวกเขาลงจากห้างด้วยความเงียบงัน สภาพใบหน้าเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและระวังภัย หลังจากการต่อสู้เมื่อคืนยังไม่มีเวลาแม้แต่จะพักจริงๆ พรานชัยเดินตรวจดูพื้นที่รอบต้นไม้ หาร่องรอยเลือดหรือชิ้นเนื้อที่อาจหลงเหลือจากการยิง มีคราบเลือดอยู่ตรงนี้แต่ไม่มากพอจะทำให้ตายพรานสิงห์ว่า เขาใช้มีดเขี่ยรอยคราบแดงที่เกาะตามใบไม้ พลางตามรอยลากไปยังด้านตะวันตกเฉียงเหนือ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงทั้งคู่ก็พบกับภาพที่ทำให้ต้องหยุดนิ่ง ร่างของชายหนุ่มวัยยี่สิบต้นๆนอนแน่นิ่งอยู่ในซอกหินริมลำธาร ร่างของเขาแหลกเละเหมือนถูกจับขว้างอย่างแรง หน้าอกเปิดอ้าเครื่องในหายไปครึ่งแววตาเบิกค้างด้วยความตกใจปนเจ็บปวด และรอบข้างมีรอยลากเลอะเลือนของบางอย่างที่ใหญ่พอๆกับคน ลูกผู้ใหญ่บ้าน พรานชัยพูดเบาๆเมื่อจำหน้าได้ เด็กคนนี้หายไปเมื่อสองวันก่อน ศพถูกซ่อนไว้ไม่มีสัตว์อื่นกล้าแต่เลยแสดงว่ากลิ่นมันแรงมาก พรานสิงห์เดินวนดูรอบบริเวณ ขณะที่ทั้งสองกำลังสำรวจอยู่นั้นเองก็มีเสียงบางอย่างจากพุ่มไม้ข้างหลัง พรานชัยหันควักปืนในมือพร้อมแต่พบว่าเป็นเด็กชายคนหนึ่ง รูปร่างผอมกรอบดวงตาแดงจากการร้องไห้ เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งเขายืนตัวสั่นอยู่ใต้ร่มไม้ นั่นนั่นพี่ขุนเด็กชายพูดเสียงสั่นมือชี้ไปยังศพในหุบหิน เมื่อคืนพี่ขุนเรียกผมให้เดินตามไปบอกทางกลับบ้าน แต่พอเดินตามไปมันไม่ใช่เสียงของพี่ขุน มันพาผมไปถึงโคนไม้แล้วมันก็หัวเราะฮือ พรานชัยกับพรานสิงห์มองหน้ากันแววตาเริ่มตึงเครียด พวกเขารู้ทันทีว่าเด็กชายคนนี้ รอดมาได้จากอะไรบางอย่างที่น่ากลัวกว่าที่คิด มันล่อออกมามันเลียนเสียงคน ไม่ใช่แค่เดินกินเลือดแต่มันฉลาดด้วยพรานชัยพูด เราไม่มีทางเลือกแล้ว เราต้องหาถ้ำหรือรังของมันให้เจอ แล้วล่ามันก่อนที่มันจะมาเอาเด็กคนอื่นอีก พรานสิงห์ว่า ก่อนจะเดินตรงเข้าไปอุ้มเด็กชายไว้แน่น ขณะที่พวกเขากำลังจะออกจากที่ตรงนั้น เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นเบาๆจากพงหญ้าอีกด้าน ฮึฮึเสียงพี่ขุนเด็กชายหันกลับไปน้ำตาไหลอีกครั้ง พรานชัยหันไปตามเสียงปืนยกขึ้นพร้อม แต่เสียงนั้นหยุดลงทันทีเหลือไว้เพียงเงียบงันกับกลิ่นเหม็นเน่าจางๆที่ลอยวนในอากาศ หลังจากฝังศพลูกชายผู้ใหญ่บ้านไว้ใต้ต้นตะเคียนด้วยความเคารพ ทั้งสองพรานตัดสินใจว่าจะไม่กลับหมู่บ้าน โดยยังไม่ได้คำตอบว่ากองกอยพวกนั้นอาศัยอยู่ที่ใด และจะกำจัดมันได้อย่างไร พวกเขาปล่อยให้เด็กชายที่รอดชีวิตกลับหมู่บ้าน พร้อมชายชราเฒ่ากะเหรี่ยงซึ่งบังเอิญผ่านมา โดยทิ้งคำเดียวไว้ว่า พรุ่งนี้ก่อนพระอาทิตย์ตกถ้าเราไม่กลับ จงจุดไฟบนยอดเขาให้สว่างที่สุดพาไหว้เจ้าป่าเจ้าทาง แล้วอย่าให้ใครเข้ามาอีกเด็ดขาด พวกเขาแบกปืนมีด และสัมภาระเบามุ่งหน้าไปตามร่องรอยที่พบเมื่อคืน ทางตะวันตกของแนวหุบเขาซึ่งไม่มีใครกล้าเข้าไป เพราะเป็นพื้นที่หินซ้อนทึบแน่นไปด้วยไผ่สางต้นโต ที่ขึ้นเป็นดงดิบมืดแม้เป็นเวลากลางวันก็ราวกับตะวันส่องไม่ถึง กลิ่นมันแรงขึ้นเรื่อยๆ พรานชัยพูดเบาๆขณะใช้ปลายมีดแหวกใบไผ่ไปทีละกอ กลิ่นนี้ไม่ใช่กลิ่นสัตว์ตาย มันเป็นกลิ่นซากผีที่ยังหายใจได้ เสียงหวีดลมลอดตามช่องเขาโอบรอบบรรยากาศให้ขนลุก บางครั้งก็แว่วเหมือนเสียงพูดเสียงหัวเราะเสียงร้องไห้ของหญิงสาว และบางครั้งเสียงของผู้ชายที่พวกเขาเคยเจอเมื่อวานตอนมืด ไม่ทันไรเสียงนกร้องระเบิดออกมาเป็นสาย ฝูงนกกระจอกป่าบินออกจากพงไม้เหมือนเจอบางสิ่ง หยุด พรานสิงห์ยกมือหยุดทันที ก่อนจะใช้กล้องสองตามองไปข้างหน้า แล้วก็เห็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากเชื่อ เบื้องหน้าใต้เงาเขาเป็นโพรงถ้ำกว้างที่ปากถ้ำเต็มไปด้วยเศษกระดูก กิ่งไม้เศษผ้าและเครื่องประดับของมนุษย์จำนวนหนึ่ง พรานชัยก้าวไปตรวจสอบแต่ละชิ้นพบซากเสื้อของลูกผู้ใหญ่บ้าน และยังพบหัวกะโหลกเล็กที่คาดว่าเป็นเด็กหญิงวัยไม่เกินสิบขวบ หนึ่งในสามคนที่เคยหายไปเมื่อหลายปีก่อน ที่นี่แหละพรานชัยพูดเสียงเย็นเยียบรังของมัน ทันใดนั้นเองเสียงกึกกักจากด้านในถ้ำก็ดังขึ้น เสียงเหมือนบางสิ่งกำลังคลานไถอยู่ตามพื้นหินมือขูดขีด เสียงฟันกระทบกันแผ่วเบาเป็นจังหวะเสียงหายใจสั่นๆที่เหมือนผู้ป่วยโรคปอด แล้วมันก็ปรากฏตัว เงาร่างคล้ายมนุษย์แต่ผิดเพี้ยนปีกกระด้งหักครึ่ง ปากเต็มไปด้วยฟันซี่แหลมที่งอกยาวผิดธรรมชาติ เลือดไหลซึมตามมุมปากผิวหนังเต็มไปด้วยคราบโคลนและขี้เถ้า มันกรีดเสียงแหลมอย่างดีใจที่พบเหยื่ออีกครั้ง ยิง พรานชัยลั่นไกลูกซองทันทีกระสุนเจาะเข้าเต็มแผงอกของมัน ร่างปลิวกระเด็นแต่ยังไม่หยุดขยับ มันหอบหายใจแรงก่อนจะผุดลุกขึ้นอีกครั้ง พุ่งเข้ามาในพริบตาพรานสิงห์โยนมีดลั่นใส่กลางลำคอจนร่างนั้นล้มลงกระแทกพื้นอีกครั้ง ก่อนจะดิ้นชักกระตุกช้าๆแล้วนิ่งไป ทั้งคู่ไม่พูดอะไรพวกเขาเดินเข้าไปตรวจสอบในถ้ำ ข้างในเต็มไปด้วยซากเศษกระดูกที่วางระเกะระกะ กลิ่นเน่าเหม็นจนต้องใช้ผ้าปิดจมูกมีคราบเลือดสดๆ เป็นทางเหมือนเพิ่งมีบางสิ่งคลานผ่านไปก่อนหน้าไม่ถึงครึ่งชั่วโมง และที่ผนังถ้ำมีรอยมือคนป้ายเลือดเขียนประโยคประหลาดไว้ว่า เราไม่ใช่คนแต่เคยเป็น ความเงียบภายในถ้ำนั้นไม่ได้ปลอบประโลม แต่กลับกดทับประสาทสัมผัสทั้งห้าของสองพรานให้ตื่นตัวมากขึ้นทุกวินาที แม้ร่างของกองกอยตัวที่สังหารได้เมื่อครู่จะนอนนิ่งแน่นิ่งไม่มีลมหายใจ แต่ทั้งชัยและสิงห์ต่างรู้ดีมันไม่ใช่ตัวเดียวแน่ ดูนี่พรานชัยพูดเบาๆขณะใช้ไฟฉายส่องไปยังผนังถ้ำด้านในสุด มีรอยเท้าขนาดเล็กจำนวนมากที่ลึกฝังในพื้นดินชื้น รอยพวกนั้นไม่ใช่เพียงหนึ่งไม่ใช่สองแต่หลายรอยมาก พอจะบอกว่าถ้ำแห่งนี้เป็นเหมือนรังของฝูงสัตว์ เราเจอตัวที่ออกมาล่าเมื่อคืนแล้วตัวอื่นละ พรานสิงห์ถาม ขณะเดินก้มต่ำเพื่อตรวจดูเถาวัลย์ที่ลากขวางทางเข้าไปในโพรงแคบอีกช่อง พวกเขาผ่านเข้าไปอย่างระมัดระวัง โพรงถ้ำส่วนนี้ต่ำกว่าพื้นดินพอสมควร และเริ่มเย็นขึ้นเรื่อยๆจนเหมือนอากาศหยุดนิ่ง กลิ่นเน่าเหม็นรุนแรงขึ้นเป็นเท่าตัว สองพรานต้องใช้ผ้าชุบน้ำมันสมุนไพรของกะเหรี่ยงมาปิดจมูกไว้ตลอด แล้วทันใดนั้นแสงจากไฟฉายก็กระทบกับบางสิ่ง มันคือน้ำตาใช่น้ำตาของหญิงสาวคนหนึ่งที่ยังมีชีวิตอยู่ เธอถูกมัดไว้กับโขดหินในท่าก้มหน้าร่างกายผอมแห้งใบหน้ามอมแมม ปากถูกเย็บด้วยด้ายดำและผูกปากด้วยหวาย ม่านตาของเธอกวาดมามองทั้งสองคนราวกับรอคอยใครบางคนมาช่วยเหลือมานานเหลือเกิน พระเจ้าเธอถูกจับไว้ให้มันกินตอนหิว พรานชัยกระซิบขณะรีบเข้าตรวจดูอาการ แต่ก่อนที่มือของเขาจะสัมผัสร่างหญิงสาวนั้น เสียงร้องคำรามต่ำๆดังมาจากด้านหลัง ไม่ใช่ตัวเดียวแต่เป็นเสียงหลายตัว จากความเงียบกลายเป็นเสียงฝีเท้าเร่งเร้าเสียงเล็บขูดหิน เสียงลมหายใจร้อนๆที่แผ่ลอยตามอากาศ และในแสงไฟสลัวพวกเขาก็เห็นตาสีแดงเรืองแสงสลับกันเป็นแถวในเงาถ้ำ ยิงไม่ได้ เดี๋ยวโดนเธอพรานสิงห์ตะโกน พรานชัยล้วงควันไม้จากย่ามปล่อยให้ลอยคลุ้งออกมา พร้อมกับจุดไฟแฟลร์ว่างว่าเพื่อข่มสายตาสัตว์ร้าย มันได้ผลแค่ชั่วครู่เสียงฝีเท้าชะงักลงแต่ไม่นาน เสียงพวกนั้นก็กู่ร้องประสานกันจนผนังถ้ำสั่นสะเทือน ถ้าจะหนีต้องทำตอนนี้ พรานชัยคว้าตัวหญิงสาวอย่างเบามือ ใช้มีดตัดเชือกและแบกเธอไว้แน่นทั้งสามคนเริ่มพากันถอยกลับอย่างช้าๆ แต่เมื่อถึงปากโพรงเสียงปีกกระด้งฟาดผนังหินก็ดังขึ้นตามหลัง พร้อมร่างของกองกอยตัวใหม่ที่ใหญ่กว่าทุกตัวที่เคยเจอ ขนตามแขนขาเป็นสีดำขลับตาสีเหลืองอำพัน และบนมือข้างหนึ่งคือกระบองไม้ที่มีเศษเส้นผมมนุษย์พันรอบหัวไม้ มันคำรามไม่ใช่เสียงสัตว์แต่เป็นเสียงของใครบางคนที่พูดด้วยสำเนียงมนุษย์ชัดถ้อยชัดคำว่า อย่าพรากของของข้า พรานชัยไม่พูดอะไรนอกจากลั่นไกปืน เสียงปืนลูกซองของพรานชัยระเบิดออกในความมืดสนิท กระสุนตะกั่วเจาะเข้าใส่กลางลำตัวของกองกอยตนนั้นจนร่างสะบัดถอยหลังไป มันส่งเสียงคำรามเหมือนสัตว์ผสมเสียงมนุษย์ปนโกรธเกรี้ยว ความเงียบที่ตามมาหลังเสียงปืนไม่ใช่ความสงบ แต่คือแรงอาฆาตที่กำลังแผ่คลุมทั่วโพรงถ้ำ มันไม่ตายหรอก ไอ้ตัวนี้มันใหญ่เกินธรรมดา พรานสิงห์ตะโกนลั่นขณะยิงซ้ำใส่เงาดำในมุมถ้ำอีกนัด หญิงสาวที่แบกอยู่บนหลังของพรานชัยเริ่มครางในลำคอ แรงสั่นจากเสียงปืนและความหวาดกลัวที่สั่งสมตลอดเวลาที่ถูกกักขัง ทำให้เธอเริ่มสะอื้นโดยไม่อาจเอ่ยคำพูดออกมาได้ ถอยออกก่อนเราต้องพาเธอรอดก่อนค่อยกลับมาล้างรังพวกมันทีหลัง พรานชัยตัดสินใจทันทีก่อนจะหันวิ่งสวนทางกลับมายังทางเข้าโพรง โดยมีพรานสิงห์ยิงคุมหลังอย่างแม่นยำ เสียงปีกขนาดใหญ่ของพวกมันเริ่มกระพือไล่หลังมา เสียงเล็บขูดพื้นหินพรานทั้งสองวิ่งข้ามลำธารเล็กหน้าปากถ้ำ พลางเงี่ยหูฟังเสียงพวกมันยังคงไล่ตามไม่ลดละ ทันใดนั้นเสียงที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นก็ปรากฏเสียงหัวเราะของเด็กหญิง ลอยแว่วมาเหนือยอดไม้เสียงที่ไม่ควรได้ยินในยามนี้ มันหลอกล่อจิตใจเหมือนกับเสียงของลูกคนในหมู่บ้าน เสียงที่เหมือนเคยได้ยินจากปากของผู้สูญหาย พรานชัยหยุดกึกใจสั่นวูบ อย่าหยุด เสียงมัน อย่าฟัง พรานสิงห์ผลักเขาให้วิ่งต่อ เสียงฝีเท้าด้านหลังยังไม่ลดลงแม้แต่น้อย พวกเขาวิ่งข้ามแนวหินซ้อนปีนขึ้นเนินสูง ท่ามกลางแสงแดดสุดท้ายของยามเย็นที่เริ่มส่องลอดเข้ามา พวกเขากำลังจะถึงจุดปลอดภัย แนวสันป่าที่ห่างจากถ้ำราวห้าร้อยเมตร แต่แล้วเสียงลั่นสถานดังขึ้นจากพื้นดินด้านล่าง พรานชัยเหยียบบนหินกร่อน และร่วงลงไปในโพรงใต้ดิน ลึกพอจะซ่อนร่างคนสองคน เขาตกลงไปทั้งที่ยังแบกหญิงสาวไว้ในอ้อมแขนดินถล่มตามลงมาอย่างหนัก ชัยพรานสิงห์ตะโกนลั่นแต่เสียงฝีเท้าของพวกมันก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ พรานสิงห์ตัดสินใจหันไปยิงเบี่ยงทางไล่พวกกองกอยออกไปอีกทิศเพื่อถ่วงเวลาและเมื่อเขากลับมาหาทางลงไปช่วยชัยดินได้ปิดปากโพรงไว้จนแน่น เขาไม่มีทางขุดทันในเวลานี้เสียงคำรามสุดท้ายจากยอดไม้เหมือนเสียงหัวเราะเยาะพรานสิงห์ยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะหันหลังและรีบพาตัวเองออกจากป่า ไปยังหมู่บ้านเพื่อขอกำลังกลับมาใหม่ ในหัวเขาคิดเพียงอย่างเดียว ชัยยังไม่ตาย เสียงฝุ่นดินตกกระทบเงียบลงไปแล้วความมืดล้อมรอบพรานชัยไว้ทุกด้าน มีเพียงแสงจากไฟฉายติดอกที่ยังพอทำให้เห็นรอบตัวได้บ้าง เขากระชับร่างหญิงสาวในอ้อมแขนไว้แน่นเธอยังมีสติ แต่หายใจอ่อนแรงมือซีดขาวจนดูเหมือนกระดูกชัยหันมองไปรอบโพรงใต้ดินแห่งนั้นเป็นโพรงใหญ่ ลึกประมาณสามวาผนังดินลื่นเป็นเลน และมีกลิ่นอับแปลกประหลาดไม่ใช่เพียงกลิ่นชื้นดินป่าแต่ปะปนด้วยกลิ่นเลือดสดกับเหม็นสาบของเนื้อเน่า เขาวางหญิงสาวลงใช้เวลาสำรวจโพรงรอบตัว แม้มืดแต่ในแสงไฟนั้นเขาก็เห็นบางอย่างบนผนังถ้ำเป็นลวดลายที่วาดไว้ด้วยมือเปล่าใช้นิ้วจุ่มเลือดแล้ววาดเป็นวงกลมซ้อนกันหลายชั้น ตรงกลางมีภาพเหมือนคนแต่แขนยาวผิดปกติขาเหลือข้างเดียวมีเขี้ยวมีหางมันคือภาพของกองกอย และข้างลวดลายนั้นมีข้อความภาษาไทยลายมือหวัดๆเขียนไว้ว่า ก็กลางงกลางยอยักษ์คือคนที่ถูกสาปทุกศพที่ตายแต่ไม่ถูกฝังถูกมันกิน วิญญาณก็จะกลายเป็นหนึ่งในพวกมัน พรานชัยชะงักนึกถึงศพมากมายที่หายไปจากหมู่บ้าน และความจริงที่เขาไม่เคยเข้าใจ สิ่งที่พวกเขาสู้มาตลอดไม่ใช่สัตว์ประหลาดจากตำนาน แต่คือเหล่าผู้คนที่ไม่เคยได้รับการส่งวิญญาณ พลันนั้นเองหญิงสาวที่นอนพิงผนังอยู่ก็สะอื้นแรง ร่างเธอสั่นมือยื่นมาเกาะเสื้อชัยแน่น ใบหน้าบิดเบี้ยวเหมือนจะพูดอะไรบางอย่าง พรานชัยรีบฉีกหวายที่มัดปากเธอออกอย่างระมัดระวัง และคำพูดแรกที่เธอพูดก็คือ หนีไปพวกมันกินกันเองไม่ได้มันจะกินฉันหลังพระอาทิตย์ตกพรานชัยถามเธอว่าเธออยู่ที่นี่มานานเท่าไหร่ หญิงสาวตอบเบาๆว่าหลายคืนแล้ว พวกมันไม่กินฉันทันทีมันรออะไรบางอย่างรอให้ฉันเปลี่ยน ยังไม่ทันจะพูดจบพื้นดินใกล้ๆก็เริ่มสั่น เสียงขุดเสียงเล็บเสียงข่วนอย่างบ้าคลั่งเริ่มดังขึ้นจากผนังอีกด้าน และเสียงนั้นใกล้เข้ามาทุกวินาที พรานชัยรีบประคองหญิงสาวไว้แน่น แล้วมองหาทางออกพบว่าด้านหนึ่งของโพรงมีโพรงเล็กๆเชื่อมไปยังเส้นทางหิน เขาตัดสินใจทันทีพาหญิงสาวมุดเข้าไปตามทางนั้น ท่ามกลางเสียงคำรามที่ดังสะท้อนทั่วโพรง ภายในอุโมงค์หินนั้นแคบและชื้นเลือดแห้งติดอยู่กับผนัง และมีเศษเนื้อคล้ายชิ้นลิ้นหรืออวัยวะมนุษย์ฝังอยู่กับรากไม้ พรานชัยไม่พูดแม้คำเดียวนอกจากจับมีดแน่นในมือ เดินดันไปข้างหน้าด้วยสัญชาตญาณของนักล่า พวกเขาใช้เวลาเกือบชั่วโมงก่อนจะมาถึงปลายอุโมงค์ ตรงหน้าคือบ่อหินลึกมีน้ำขัง และตรงกลางบ่อมีแท่นไม้ไผ่สูงประมาณอกที่วางร่าง ศพของผู้หญิงคนหนึ่ง ไว้ศพนั้นคล้ายหญิงสาวที่เขาพามาด้วยอย่างไม่น่าเชื่อ เขาหันมองหญิงสาวในอ้อมแขน เธอกำลังร้องไห้หรือหัวเราะกันแน่ ชัยชะงักมือใจเต้นแรง เสียงกระซิบเบาๆดั่งลมที่ลอดปลายไม้ไผ่ดังขึ้นจากทุกด้าน เจ้าช่วยสิ่งที่ไม่ควรถูกช่วย พรานชัยยืนนิ่งงันอยู่กลางอุโมงค์หิน แสงไฟอ่อนจากไฟฉายกระทบศพหญิงสาวบนแท่นไม้ไผ่ตรงหน้า และเมื่อลองพินิจให้ชัดขึ้น ร่างนั้นมีรอยแผลเป็นจุดเดียวกับหญิงสาวที่อยู่ในอ้อมแขนของเขา แผลยาวที่แขนซ้ายรอยแหว่งที่ปลายหูรอยสักบนข้อเท้า เขาหันกลับมามองหญิงสาวที่ตนช่วยไว้ สีหน้าเธอเปลี่ยนไปกล้ามเนื้อใบหน้าเกร็งแน่น ดวงตาที่เคยเต็มไปด้วยความกลัวเริ่มมีประกายสว่างเรืองจางๆ เธอไม่ใช่คน เขากระซิบกับตัวเอง หญิงสาวยิ้มเผยเขี้ยวที่ซ่อนอยู่ใต้ริมฝีปาก ฟันเรียงกันแหลมคมและยาวผิดธรรมชาติ เสียงของเธอเย็นยะเยือกแต่ชัดเจน ฉันคือสิ่งที่พวกเจ้าล่ามาตลอด พรานชัยถอยหลังหนึ่งก้าว มือล้วงหยิบระเบิดควันลูกเล็กที่พกติดตัวมาสำหรับเอาตัวรอดในถ้ำ แต่มันไม่ทันแล้วเงามืดรอบบ่อหินเริ่มเคลื่อนไหว สิ่งมีชีวิตหลายตัวเริ่มเผยตัวในความมืด ร่างของกองกอยหลายตัวผอมสูงเดินกระย่องกระแย่ง มีปีกกระด้งบิดเบี้ยวบนแผ่นหลังตาบางตัวบอด บางตัวลุกเป็นไฟสีแดงพวกมันเดินเป็นวงกลมรอบๆบ่อหินเหมือนรอคำสั่ง หญิงสาวพูดอีกครั้งในน้ำเสียงที่ไม่ใช่เสียงของเธอ พวกมันคือร่างเงาที่เฝ้าข้าร่างเก่าเพราะข้าได้เปลี่ยนแล้ว และเจ้าพาของมาหาเราอีกครั้ง พรานชัยตะโกนสุดเสียงแกหลอกให้ข้าพามาหา ศพของตัวเองเพื่อปลดพันธะใช่ไหม หญิงสาวกรีดร้องเสียงแหลมจนพื้นสะเทือนผนังหินแตกร้าว เสียงกองกอยทุกตัวกู่ร้องโหยหวนตอบรับ และทันใดนั้นศพหญิงสาวบนแท่นไม้ไผ่ก็ลุกขึ้นนั่งช้าๆเหมือนถูกชักร่างด้วยพลังบางอย่าง ภาพเบื้องหน้าเหมือนภาพฝันร้ายซ้อนกัน หญิงสาวสองคนใบหน้าเหมือนกันแปะ หนึ่งยืนอยู่เบื้องหลังเขาอีกนั่งอยู่บนศพตนเอง แต่ทั้งสองกลับพูดพร้อมกันด้วยเสียงเดียว เราจะคืนสภาพ เราจะกลืนวิญญาณสุดท้าย พรานชัยรู้ทันทีว่าไม่มีทางหนีเขาล้วงลูกระเบิดควันขว้างใส่แท่นไม้ แล้วกระชากไฟแช็กจุดมันขึ้นพร้อมเสียงระเบิดตูม และควันขาวหนาแน่นพวยพุ่งพุ่ง เขาวิ่งสวนกระแสพวกกองกอยใช้ควันบดบัง และเจาะช่องหนีออกตามโพรงแคบที่เชื่อมกับแนวผาหิน ท่ามกลางความวุ่นวายเขาแทบจะเสียหลักตกเหว แต่ก็มีมือหนึ่งดึงเขาขึ้นจากปากเหวได้ทันพรานสิงห์ เขากลับมาพร้อมชาวบ้านห้าคนพร้อมปืน และคำเดียวที่เขาพูดเมื่อดึงชัยขึ้นมาได้คือ ข้าบอกแล้วว่าเราต้องกลับมาให้ครบ เสียงคำรามของพวกมันยังไม่จางหาย แต่โพรงนั้นเริ่มยุบตัว เหมือนถูกฝังกลบโดยธรรมชาติหรือแรงบางอย่าง หลายวันผ่านไป ทั้งสองพรานนำชาวบ้านมาทำพิธีปิดถ้ำ และนำพระมาสวดส่งดวงวิญญาณศพที่แท้จริงของหญิงสาวออกจากพื้นที่ และในวันที่เงียบสงบวันหนึ่ง พรานชัยเปิดกระเป๋าเสื้อที่ใช้วันนั้น เขาพบเศษไม้ไผ่เล็กๆที่เหมือนถูกสอดใส่ไว้เงียบๆ บนปลายนั้นสลักคำว่า เราจะได้พบกันใหม่ในร่างอื่น ชัยกำเศษไม้แน่นก่อนจะเผามันทิ้งทันที จบ สองพรานผจญป่าล่ากองกอย และแล้วเรื่องนี้ก็จบลง ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลามาฟังเรื่องเล่าจาก พระจันทร์เต็มดวงของพวกเราหวังว่าพวกท่านจะชื่นชอบ และได้รับความบันเทิง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา พัฒนาผลงานต่อไป ขอบคุณจากใจครับ